ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เราก็เจอกันอีกแล้วนะเราเจอกันตั้งแต่ป.2 แล้วนะครับแหมมีปีที่แล้วที่เรียนกับครูนิวนะครับปีนี้มาเรียนกับครูนะครับก็แนะนำตัวอีกครั้งนะครับสำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่ หรือยังไม่เคยเรียนกับครูนะครับก็ครูชื่อครูก๊อฟนะครับสอนวิชาคณิตศาสตร์ ปีนี้ก็ เหมือนเดิมสอนวิชาคณิตศาสตร์ป.6 ก็ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับก็ ถือว่าครูแนะนำละกันนะครับ แนะนำ คือในช่วงเทอมนักเรียนควรจะต้องตั้งใจเรียนตั้งแต่เทอมแรกนะครับเพราะว่าเวลานักเรียนจะไปสมัครเข้าม.1 นะครับ เขาบางที่เนี่ยเขาจะเอาเกรดแค่5เทอมคือเกรดป.4 2เทอมนะครับป.5 2เทอม แล้วก็ป.6 เทอมแรก ถ้าคะแนนครึ่งเทอมแรกนักเรียนได้น้อยนะครับเกรดนักเรียนมันก็จะดูน้อยมากเลยเกรดป.6 เทอมแรกเพราะนั้นทุกวิชานะครับพยายามตั้งใจ เรียนตั้งใจเก็บคะแนนให้มันเยอะๆนะครับ เก็บคะแนนตอนเทอมแรกได้เยอะก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับบอกไว้ก่อน มาเริ่มของครูเลยดีกว่าครูจะอธิบายเรื่องการเก็บคะแนนของป.6 นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ คะแนนของเราโรงเรียนเราจะแบ่งเป็น15 20 15 20แล้วก็30นะครับ15คะแนนแรกนะครับก็มาจากการสอบเก็บคะแนน นะครับเดี๋ยวดูอีกทีว่าเราจะเรียนไปกี่บทแล้วเรา จะสอบสมมติเรียนไป2บทแล้วสอบ1ครั้งหรือว่าเรียนจบ1บทสอบ1ครั้งแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยมาเฉลี่ยกัน นะครับ กับอีก5คะแนนเป็นคะแนนการส่งงานนะครับคะแนนสมุด คือป.6 เนี่ยนักเรียนอาจจะต้องจดเยอะหน่อยนะครูคือมันค่อนข้างจะยาก แล้วครูจะยกตัวอย่างเยอะ พอยกตัวอย่างเยอะ ถ้านักเรียนไม่จดเลยนักเรียนฟังอย่างเดียวเงี้ย ตอนเวลาเราทำงานเรากลับไปทำแบบฝึกหัดเราก็จะไม่มีตัวอย่างดู นะครับ ก็ เวลานักเรียนจด ก็เขียนให้ นักเรียน เขียน ให้มันดูเรียบร้อยครับ ไม่ใช่เขียนชุยๆเราอยู่ป.6 แล้วนะครับแล้วก็ เขียนให้มันอยู่ในบรรทัดนะเราเขียนตัวครึ่งบรรทัดนะครับแล้วก็ทำงานให้มันดูสะอาด นะครับ ทำงานมาดูสะอาดส่งงานทุกครั้งสมุดเรียบร้อยสะอาดไม่เลอะเทอะ ลายมือไม่แย่เกินยังไงก็ได้5คะแนนแน่นอนเป็นคะแนนฟรีๆนะครับ ต่อไปอีก20คะแนน ในเทอมแรกจะมีแค่15กับ20แค่นี้นะ ก็20คะแนนนี้มาจากการสอบ ของเทอม1นะครับที่นักเรียนสอบเรียกว่าสอบกลางภาค ก็สอบเสร็จก็จะปิดเทอมแรกอะครับปิดเทอมเล็กนะครับอันนี้ก็จะเต็มเอาคะแนนอันนู้น20คะแนนเต็มๆเลยนะครับ ทีนี้15อันนี้มันเป็นส่วนของเทอม2แล้วนะครับ15คะแนนเทอม2มีอะไรบ้างนะครับส่งงานเหมือนเดิมครับให้อีก5คะแนนแล้วก็คะแนนจิตวิสัยอันเนี้ยดูจากอะไรดูจากว่าเวลาอยู่ในชั่วโมงเรียนนะครับนักเรียนสนใจเรียนไหม ถ้า ทุกคนสนใจเรียนได้10แน่นอนนะครับแต่ถ้าเวลาเรียน ไม่สนใจเล่นเอาอะไรมาเล่นคุยบ้าง นะครับหรือว่า มันรวมไปถึงพวกการทำงานการส่งงาน ให้ทำงานนักเรียนไม่ทำหรือว่าใครที่ชอบลอกเพื่อนอย่างเงี้ยคะแนนจิตวิสัยก็โดนหักอยู่แล้วนะครับ ต่อไป20คะแนนมาจากอะไรนะครับก็คือสอบเก็บคะแนนในเทอม2นะครับ10คะแนนแล้วก็คะแนนชิ้นงาน นักเรียนจะต้องมีชิ้นงานในชั้นป .6 นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นงานกลุ่มนะครับในที่ผ่านมาครูจะให้ทำเป็นโมเดล รูปทรงนะครับเดี๋ยวดูก่อนเทอมนี้ถ้าโควิดหายก็อาจจะได้ทำ เป็นงานกลุ่มถ้า โควิดยังอยู่ก็อาจจะเป็นงานเดี่ยวนะครับอาจจะเป็นงานอื่นที่ง่ายกว่านี้ นะครับสุดท้าย30คะแนนก็มาจากสอบปลายภาคสอบปลายภาคนักเรียนก็จะมันจะรวมไปถึง สอบคิดเลขเร็วด้วยนะครับ ก็เอาคะแนนนั้นมาด้วย ก็ประมาณนี้นะครับคะแนน พยายาม ไอคะแนนง่ายๆครับอย่างสมุดจิตวิสัยชิ้นงานอะไรเงี้ยนะครับ การส่งงานนักเรียนควรจะถ้าส่งครบเลยนะส่งทุกครั้งที่งานที่ครูสั่งนะครับ แล้วก็ ถ้าลายมือไม่แย่เกินยังไงนักเรียนก็ได้เนี่ยไอ้2อันนี้ก็10คะแนนแล้วนะครับ ถ้า2อันนั้นได้10จิตวิสัยก็ต้องได้10อยู่แล้ว ก็ได้มันแล้ว20นะครับ ไม่ต้องไปนั่งลุ้นด้วยว่าสอบแล้วจะผ่านไม่ผ่านนะครับ ชิ้นงานก็ถ้าไม่ได้น่าเกลียดเกินยังไงก็ให้10นะครับแต่ที่ผ่านมาบางคนก็ คือไม่ค่อยได้ตั้งใจทำอ่ะพองานออกมาแล้วมันดู ไม่เหมือนกับเด็กป .6 ทำเลยมันคุณนึกว่าเด็กป .1 ทำอะไรเงี้ยมันก็จะโดนหักคะแนนไปนะครับ ก็ประมาณนี้ทีนี้มาดู กฎประจำห้องเรียนนะครับ ประจำชั่วโมงเรียนก่อน ก็คือสมุดนะครับครูจะใช้สมุดเพิ่มอีก1เล่ม เราอยู่ป.6 อ่ะก็ใช้ เล่มหนาไปเลยนะครับ ใน PowerPoint ที่เขียนว่าเล่มหนาหรือเล่มบางก็ได้ก็เพราะว่าเผื่อบางคนใช้สมุดหมดไปแล้วมีจะเล่มบางก็ใช้เล่มบางก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้2เล่มเพราะกว่าจะจบ ปี อันนี้ใช้แค่เล่มหนาเล่มหนาที่นักเรียน เล่มหนานะครับบางคนอาจจะเรียกปกแข็ง ปกแข็งปกอ่อน ก็แล้วแต่ครูเรียกเล่มหนาแล้วกันนะเล่มหนา ใช้1เล่มนะครับเอาไว้ใช้จดตัวอย่างนั่นเองนะครับแล้วก็ เอาไว้อย่างอื่นด้วยนะครับบางทีทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงเรียนนะ ต่อไปค่อยอ่านที่2นะครับในการเรียนทุกครั้งเนี่ยเราจะมีการทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงทุกครั้งเลย นะครับก็เหมือนที่นักเรียนเรียนมานั่นแหละนะครับครูก็อาจจะสอนไปครึ่งหนึ่ง นะครับและอีกให้ทำแบบฝึกหัดอีกครึ่งหนึ่ง นะครับเราจะได้ไม่เครียดเกินหรือว่าเครียดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้ดูในคลิป เนี่ย ก็อาจจะ ในคลิป ตอนดูคลิปนะครูจะสั่งงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาสั่งการบ้านสั่งการบ้านนะครับครูจะสั่งวันเว้นวัน นะครับถ้านักเรียนจำได้ครูจะสั่งวันเว้นวันอยู่แล้วสำหรับการบ้าน อันนี้เป็นคลิปเวลาให้ทำแบบฝึกหัดในคลิปนะครับ นักเรียนควรจะทำเลยไม่ใช่ เอาไปกองอยู่ที่วันเดียวแล้วมันจะดูการบ้านเยอะมากนะครับถ้าหลายๆวิชาหลายๆชั่วโมงรวมกันแล้วการบ้านมันจะดูเยอะ ก็ถ้านั่งเรียนตามชั่วโมงมันก็จะไม่เยอะนะครับ ก็ เวลาเรียนในชั่วโมงเรียนในห้องนะครับสมมติว่ามาโรงเรียนแล้วเนี่ยถ้าไม่เข้าใจสงสัย ก็ให้ยกมือถามเลยนะครับ อันนี้พอมันเป็นคลิปถ้าไม่เข้าใจทำยังไงนะครับก็สามารถทักไลน์มาถามครูได้ถ้าครูไม่ตอบสักทีโทรมาเลยนะครับ โทรมา ครูจะได้รับและครูจะได้อธิบายได้นะครับ ในก่อนในสมุดนะเวลานักเรียนจะจดอะไรนะครับให้นักเรียนเขียนวันที่ทุกครั้งนะครับ เขียนวันที่ นะอย่างอันนี้มันเป็นคลิปของวันอังคาร วันนี้ต้องเขียนอยู่แล้วเนี่ยใคร ให้เตรียมสมุดเลยนะครับ เวลานักเรียนจะเขียน เวลาจะเขียนนะครับแผ่นแรกเนี่ยเราไม่ต้องใช้มันนะไอแผ่นที่มันติดกับปกเลยอ่ะไม่ต้องไปเขียนนะครับเราก็มาเขียนแผ่นที่2เขียนวันที่เอาไว้เลยครับวันอังคารที่1มิถุนายน2000 พ.ศ. 2564นะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทำอะไรนะครับข้อที่5นะครับในการเรียนทุกครั้งนะครับเราจะต้องทำแบบฝึกหัดทบทวน5ข้อจริงๆมันเหมือน แบบฝึกหัดคิดเลขเร็วอะครับ ก็มี5ข้อข้อละ15วินาทีนะครับจริงๆป.6 นักเรียนน่าจะมากกว่าน้อยกว่า15วินาทีเนาะแต่เดี๋ยวอันนี้เอาแค่15ก่อน นะครับถ้ามันนานเกินอาจจะเหลือแค่10วิก็ที่ผ่านมาครูใช้แค่10วินะครับ มา เรื่องที่ต้องเรียนนะครับ มันมีทั้งหมด10บทนะครับก็แบ่งครึ่งๆไปเลย เทอม1เรียน5บท เรื่องแรกนะครับแบบรูปของจำนวนนับนะครับเรื่องที่2ตัวประกอบเรื่องที่3เศษส่วนนะครับ เรื่องที่4ทศนิยมเรื่องที่5รูปสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนเทอม2ก็จะเรียนเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะครับรูปวงกลม แผนภูมิวงกลมอัตราส่วน มาตราส่วนและร้อยละนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติ นะครับ ก็ประมาณนี้ ครูจะบอกว่าป.6 มันค่อนข้างจะยากนะครับอยากให้ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับถ้า ไม่เข้าใจจริงๆนักเรียนสามารถ search เรื่องนี้เข้าไปใน YouTube ได้มันมีคนอื่นก็สอนไว้เยอะนะครับลองไปดูว่าเขาอาจจะอธิบายดีกว่าครูก็ได้หรือว่าเขาอาจจะยกตัวอย่างมากกว่าครูที่ไม่เหมือนครู ก็อาจจะเข้าใจกว่าก็ได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดทบทวนที่บอกว่า5ข้อให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วเขียนคำว่า แบบฝึกหัดทบทวนแค่นี้ก็พอ นะครับแล้วก็มาเขียนข้อ1 2 3 4 5อันนี้ไม่ต้องลอกโจทย์นะครับเขียนเฉพาะคำตอบไม่เขียนข้อ1แล้วเขียนตอบตอบขีดเส้นใต้2เส้นนะครับข้อ2ตอบตอบขีดเส้นใต้2เส้นข้อ3ตอบตอบขีดเส้นใต้2เส้นนะครับ ก็ ถ้าใครไม่ทันนะครับแนะนำให้หยุดคลิปเอาไว้ให้นักเรียนหยุดคลิปเอาไว้ก่อน นะครับ หยุดคลิปเอาไว้ก่อนแล้วก็เขียนให้เสร็จให้เรียบร้อยเลย นะครับ นะครับนักเรียนคงจะเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวนะครับข้อที่1มาแล้ว นะครับข้อที่1จับเวลาแล้วนะครับ15วิ หมดเวลานะครับเราอยู่ป.6 แล้วนักเรียนควรจะบวกได้ถึงแม้ว่าเราบวกในหัวไม่ได้บวกกลางอากาศไม่ได้นะครับนักเรียน พอเห็นโจทย์ปุ๊บนักเรียนใส่ไปแต่ละหลักเลยเอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก่อนนะครับ0บวก0ครับใส่0 5บวก5ได้10ก็ใส่0ทด1ไว้นะครับ7บวก1ได้8บวก2เป็น10ก็ใส่0แล้วก็ไปทด1เพราะนั้นตอบเท่าไหร่ตอบ 6,000 นะครับ ถ้านักเรียนถูกตอบถูกให้ใส่1คะแนนนะครับถ้าตอบผิดให้ใส่0แล้วก็แก้ด้วยปากกาแดงด้วยว่าตอบ 6,000 นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับเตรียมตัว มาครับ หมดเวลานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนักเรียนลบไปทีละตัวเลยก็ได้นะครับเอาหลักหน่วยลบหลักหน่วยก่อน0ลบ0ได้0 5ลบ5ได้0 2ลบ5ไม่ได้ก็ได้12 12ลบ5ได้7ตอบ700นะครับ พร้อมนะต่อไปข้อที่3นะอันนี้ถ้าถูกใส่1นะครับถ้าผิดใส่0แล้วแก้ด้วย ข้อที่3ครับ มาครับ หมดเวลานะครับ ก็พอมาเป็นเรื่องการคูณการหารเนี่ยนักเรียน ห้ามดูสูตรคูณนะครับห้ามใช้เครื่องคิดเลขนักเรียนจะต้อง ท่องได้แล้วแหละนะครับป.6 เอาแม่2ถึงแม่12ก็พอแล้วนะครับแค่นี้ก็ เก่งแล้วทำมาหากินได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็จะตอบ440นะ เหมือนเดิมเนี่ยนักเรียนไม่ต้องคิดในหัวก็ได้คูณไปทีละตัวเลย8คูณ5ได้40ใส่0ทด4 8คูณ5ได้40บวก4เป็น44ก็ใส่44ไป นะครับก็ได้440เตรียมตัวนะครับข้อ4นะ มาครับ หมดเวลานะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มองในจอแล้วก็ใส่ไปทีละตัวเลยนะครับเอา11ไปหาร5 11หาร5ได้ไหม ไม่ได้นะครับก็ขยับเป็น55 11อะไรได้55ก็ใส่5ครับเหลือเลข0ตัวเดียว ก็ตอบ50เลยนะครับ ไม่ยากนะ ต่อไปนะครับ ข้อ5เริ่มครับ จับเวลานะครับ หมดเวลานะครับหมดเวลา สักครู่นะ ก็ เฉลยนะครับ เฉลยนะครับก็จะได้160นะครับ อันนี้ให้เรียนรวมคะแนนให้เรียบร้อยนะครับเต็ม5คะแนนนะครับข้อละ1คะแนน ก็ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ส่งมาในโน้ตนะครับว่า ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องคะแนนนะได้เยอะได้น้อยไม่เป็นไรนะครับครูจะได้รู้ว่าคนนี้อ่อน เรื่องนี้นะครับคนนี้อ่อนเรื่องนี้ ห้ามขี้โกงนะครับ มาดูเรื่องแรกของเราเลยครับ เรื่องแบบรูป จริงๆแบบรูปนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป.1 เลยนะป.1 ป.2 นักเรียนก็เรียนมาแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เรียกว่าแบบรูปนะครับ ก็ยกตัวอย่างแบบรูปอย่างนี้ เช่นมี5 10 15 20 25 30 จุดจุดจุดอันนี้คือให้นักเรียนเติมนะ40 45 แล้วก็จุดจุดจุดอันนี้เราก็เรียกว่าแบบรูปนะครับ ก็นักเรียนคงเดาได้เนาะไอ้ตรงจุดจุดที่เราหายไปเนี่ยต้องเติมอะไรนะครับ ก็อีกอันนึงอันนี้เราก็เรียกว่าแบบรูปครับคือ180แล้วก็เว้นว่างเอาไว้แล้วก็40 20ไอ้ที่เว้นว่างเอาไว้ต้องตอบเท่าไหร่เอ่ยนะครับ อย่างอันนี้นะครับเป็นตารางเหมือนกันนะครับ มีจำนวนดินสอจำนวนห่อดินสอจำนวนดินสอจำนวนที่ขายได้ นะครับ อย่างดูบรรทัดแรกนักเรียนดูบรรทัดแรก ก็ดินสอ1ห่อ12แท่งขายได้72บาทนะครับ2ห่อ24แท่ง144บาทนะครับ3ห่อ36แท่ง ขีดไว้ให้เติมเอานะครับ4ห่อ48แท่ง288นะครับ5ห่อกี่แท่งไม่รู้360นะครับ ไอจุด3จุดแบบเนี้ยนะครับมันแปลว่าต่อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยอันนี้เป็นตัวย่อนะ คือมันมีต่อไปเรื่อยจนถึงอันนี้บรรทัดสุดท้าย กี่ห่อไม่รู้แต่ดินสอมี1,056นะครับ ขายได้กี่บาทพวกนี้เป็นแบบรูปหมดเลยนะครับ แบบรูปหมดเลยพอจะเดาได้ไหมแบบรูปคืออะไร นะครับ แบบรูปนะครับก็คือจำนวนนับที่เป็นการเรียงจำนวนโดยมีความสัมพันธ์กันนะครับมีความสัมพันธ์ที่มีระบบที่แน่นอนด้วยนะครับอย่างเช่นอันแรกเนี่ย5 10 15 20มันสัมพันธ์กันยังไงนะครับคือมันเพิ่มทีละ5อันนี้อ่ะสัมพันธ์กันยังไง100เหลือ80 80จุดจุดไป40นะครับ40ไป20ความสัมพันธ์มันคือลดลงทีละ20นะครับ ถ้ามันเป็นตารางนี่ล่ะนะครับก็สังเกตง่ายๆถ้า1ห่อมี12นะครับ จากช่องแรกไปช่องกลางเนี่ยความสัมพันธ์มันคือเอาไป คูณ12เอาช่องแรกไปคูณ12จะได้ช่องกลางถูกไหมครับ จากช่องกลางไปช่อง จากช่องกลางนะครับไปช่องที่3นะครับนักเรียนก็ดู12คูณอะไรได้72เรื่องแบบรูปเนี่ยมันมีได้ทั้งบวกลบคูณหารนะมันไม่จำเป็นว่าต้องคูณอย่างเดียวนะครับ ก็นักเรียนถ้านักเรียนไม่คิดว่ามัน12คูณ6นักเรียนก็ลองดูว่า12บวกอะไรได้72บวก60ถูกไหม แล้ว24บวกอะไรอ่ะได้144นะครับ บวก120คำว่ากฎที่แน่นอนเนี่ยถ้ามันบวก60ตัวแรกบวก60ตัวที่2มันต้องบวก60ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนอันบนเนี่ยครับ มันห่างกัน5คือมันเพิ่มทีละ5อันนี้บวก5ได้10ต่อไปบวก5ได้15อันนี้คือกฎที่แน่นอน แต่อย่างเนี้ยถ้าเราเอามาบอกว่าอันแรกเนี่ยบวก60อันที่2มาบวก120เนี่ยมันกฎไม่แน่นอนแสดงว่าวิธีคิดอันเนี้ยมันไม่ได้นะครับก็มาดูอันอื่น ก็เป็นคูณหารแทนก็อย่างเนี้ย นะครับ12คูณ6ได้72 24คูณ6ลองคูณดีครับว่าได้เท่าไหร่144ไหมเอา6คูณ4ได้4นะครับ6คูณโทษ6คูณ4ได้24ใส่4ทด2นะครับ6คูณ2 12บวก2ได้14ก็ได้144อันนี้ถือว่ากฎเนี้ย เราคิดถูกต้องแล้วนะครับเพราะนั้นอันอื่นที่เว้นว่างไว้ก็ ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับอันนี้นะครับ36คูณ6ได้เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ ช่องที่5ไอ้ที่เป็นเลข5นะตรงกลางช่องแรกไปช่องกลางนะครับคือเอาอะไรเอาช่องแรกคูณ12นะครับอันนี้ได้เท่าไหร่60ทีนี้นักเรียนต้องมาคิดดูครับ จากช่องกลางไปหาช่องแรกจะทำยังไงนะครับคิดกลับกันถ้าช่องแรกมาหาช่องกลางคูณ12เพราะฉะนั้นจากช่องกลางไปหาช่องแรกนะครับก็กลับกันครับก็หาร12นั่นเอง เหมือนกันเนี่ย จากช่อง2ไปช่อง3นะครับ ช่อง2ไปช่อง3อันนี้ เหมือนเดิมนะครับช่อง2ไปช่อง3ก็คือคูณ6ก็เอา1056คูณ6ไปได้เท่าไหร่ก็ใส่ไป นะครับ ต่อมานะครับตัวอย่างแบบรูปอีกอันหนึ่ง นะครับเมื่อกี้เป็นชุดตัวเลขนะครับอันนี้ เนี่ยนะครับ พอมันเป็นแบบรูปก็ต้องมีรูปโผล่มา ก็ดูอันนี้เราเรียกว่ารูปที่1นะครับ มี1จุดนะครับรูปที่2มีกี่จุดเอ่ย3จุดนะครับรูปที่3มีกี่จุดนับดิ มี6จุด นะครับ เขาให้รูปที่4มา เราจะเพิ่มเราจะวาดรูปที่4ได้ยังไงนะครับให้เราสังเกตก่อน รูปที่1นะครับ ไปหารูปที่2มันเพิ่มจุดยังไงนะครับ คือ มันเพิ่มข้างๆ1จุด แล้วก็เพิ่มข้างบน1จุดแล้วแต่ที่จะมองนะ หรือนักเรียนจะมองว่า มันเพิ่มแถวข้างล่างมานะครับขยับจุดเนี้ยขึ้นไปข้างบนแล้วก็เพิ่มข้างล่างมา2จุด ก็ได้รูป2รูปที่3ก็เพิ่มข้างล่างมาอีก3จุดนะครับได้รูป3เพราะฉะนั้นรูปที่4นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ คือเอารูปที่3มาเพิ่ม ข้างล่างนะครับหรือจะคิดว่ามันเพิ่มข้างๆก็ได้แล้วแต่นักเรียนมองนะ ทีนี้ครูก็เลยถามว่าถ้ารูปที่10อ่ะ เราจะเสียเวลานั่งวาดรูปไหม ไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอันเนี้ย มาเป็นวิธีการในการ คิดเลขนะก็ พอมันเป็นรูปอย่างนี้นะครับจริงๆนักเรียนมันทำได้หลายวิธีนะนักเรียนจะดูว่าจากรูป1นะครับ มันเพิ่มไปเป็นรูปที่2เนี่ยมันบวกไปเท่าไหร่นักเรียนจะคิดยังไงก็ได้นะครับ ตรงนี้บวก2จาก2ไป3เนี่ยบวกเท่าไหร่บวก3แต่ครูบอกแล้วว่า แบบรูปเนี่ยกฎมันต้องแน่นอนถูกไหม จาก1ไป2บวก2เองทำไมจาก2ไป3บวก3อ่ะ กฎไม่แน่นอนแล้วถูกไหมครับแสดงว่ากฎนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยให้มองเป็นชั้นไปอย่างที่บอกอ่ะ อันแรกนี่มี1รูปอันที่2เนี่ยครับ ก็มี1บวก2อันที่3ก็จะเป็น1บวก2บวก3นะครับเพราะหน้าที่4เป็นอะไร ก็บวกไปเรื่อยนะครับ คือรูปที่4ก็1ถึง4บวกกัน รูปที่3ก็1ถึง3บวกกัน อันนี้ถือว่าเป็นกฎเดียวกันนะครับ คือ ใช้ ตัวเลขนะครับ เลข1ถึงเลข ที่มันเป็นจำนวนรูปของมันนะครับมาบวกกัน เพราะนั้นรูปที่10มันก็คือ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9บวก10นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ลองบวกสิ ได้55นะครับ ถามว่าไอ้ถ้ามันเป็นเลขเยอะถ้าครูถามว่าแล้วรูปที่100จะเป็นเท่าไหร่มีกี่จุด เรามีวิธีทำนะครับ วิธีทำอันนี้นะครับ วิธีทำอันนี้ นะให้นักเรียน จดในสมุดด้วยเป็นตัวอย่างนะครับ คือมี1บวกกันถึง100นะครับ นักเรียนจะทำยังไง นะครับ วิธีการของครูนะครับ จริงๆมันมีสูตรนะครับ แต่ครูยังไม่ให้สูตรครูให้วิธีการพื้นฐานก่อน ถ้ามันเป็นตัวเลขเรียงกันและบวกกันอย่างนี้นะครับคำว่าเรียงกันนะคำว่าเรียงกันก็มันมีระยะห่างเป็น1เนี่ยเราเรียกว่าเรียงกันนะครับ ให้เราเอาตัวแรกบวกตัวสุดท้ายก่อน คือเอา1เนี่ยครับไปบวกกับตัวสุดท้ายคือ100จะได้101หรือ101นะครับ ทำในทำนองเดียวกันนะครับ จับคู่นักเรียน เอา2ตัวที่2ไปบวกกับตัวรองสุดท้ายคือเลข99เอ้ยปรากฏว่าได้เท่ากันเลย อีกอันนึงอ่ะ100ใช้ไปแล้ว99ใช้ไปแล้วใช่ไหมก็เอา3ไปบวกกับ98ดู ได้เท่ากันเหมือนกัน ในเชิงคณิตศาสตร์เราจะเรียกว่าการอนุมานนะครับ เพราะเราเห็นว่าถ้าเราทำลักษณะนี้มันได้เท่ากันหมด เราก็จะ แสดงว่าถ้าเราจับคู่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้101ทุกคู่เลย ถูกไหมครับ ก็ทำในใส่จุด3จุดไปหมายความว่ามันอยู่ในลักษณะนี้มันจับคู่ในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงคู่สุดท้ายนักเรียนรู้ไหมว่าคู่สุดท้ายคือเลขอะไร นะครับ ก็ไม่ยากนะ ให้นักเรียนดูว่า มันมี1ถึง100เนี่ยมีเลขทั้งหมดกี่ตัวนะครับ1ถึง100มีเลข100ตัวถูกไหม การจับคู่ มันต้องทำไงหาร2ถูกไหมครับถ้าถามว่าได้กี่คู่มี100คนสมมติ100คนจับคู่กันได้กี่คู่ ก็เอาไปหาร2 100หาร2ได้50คู่ถูกไหมครับ50คู่ให้นักเรียนเพราะฉะนั้นไอ้ตัวตรงกลางมันต้องมี50 1ตัว และนักเรียนก็ดูว่า50บวกอะไรกันบวกอะไรมันถึงจะได้101นะครับก็คือ50บวก51ก็จะได้101 เพราะนั้นเนี่ย แล้วเราก็เอามาบวกซ้ำเอามาบวกอีกทีนึง101 1บวก101บวก101บวก101นะครับบวกไปเรื่อยๆมันมี101ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย101มันก็จะเท่ากับจำนวนคู่นะครับมันมี50คู่ก็มี50ตัวก็เอา101นะครับมาคูณ50คำตอบก็จะเป็น 5,050 อันนี้คือวิธีการคิดนะครับอันนี้จดลงไปด้วยนะ ก็ตอบ 5,050เวลาถ้าครูให้ทำงานในสมุดนะครับเวลาตอบก็อย่าลืมเขียนเป็นเลขไทยด้วย นะครับ มีใครงงบ้างเอ่ย มีใครงงไหม ถ้างงนะครับ ดูคลิปอีกรอบก่อน ถ้าดูคลิปอีกรอบแล้วงง ทักไลน์ถามครู ครูไม่ตอบโทรถามครูถ้าครูไม่รับลองไป search ใน YouTube ดูนะครับเรื่องแบบรูปป .6 เขาจะอาจจะอธิบายไว้ อาจจะอธิบายไว้ดีกว่าครูนะครับ ก็ ทีนี้หมดแล้วเรื่องที่เรียนวันนี้เรียนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหนังสือแบบฝึกหัดนะไม่ใช่หนังสือเรียนนะดูดีๆนะครับหนังสือแบบฝึกหัดหน้า8หน้า8นะครับทำหน้าเดียวก็พอแล้วหน้า8วันนี้ทำแค่หน้าเดียวนะครับหน้า8แค่หน้าเดียว ถ้าไม่ใช่หน้า8ก็หน้า9อ่ะจำไม่ได้ ให้เรียนไปดูอีกทีนะครับ ถ้าหน้า8คือหน้าแรกคือหน้าแรกของแบบฝึกหัดอันแรกเลยอ่ะ ก็ทำหน้านั้นหน้าเดียวนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ทำหน้า9หน้าเดียว แค่นั้นเอง ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ